ชมรอบบริเวณสวนธรรมชาติ ที่จะงดงามสำหรับใครบ้าง ช่อแล้ว ม่วงออกช่อแล้ว สวัสดีน้องแป๊กวันนี้พี่พันธ์เดินออกกำลังกาย ชมวิว วันนี้อากาศครึ้มมาก กาแฟยามบ่าย4 โมง โทรศัพท์เข้า ฮัลโหล ยาฉีดยุงมีที่ไหน เกลี้ยงเลยเมื่อเช้านี้ก็ เดี๋ยวเข้ามาแล้วซื้อมาแล้วฉีดก็ได้ เดี๋ยวจะเอาไอ้นั่นฉีดดูก็ได้ขวด โทรศัพท์สั่งงาน นี่แหละ ความสุข ของครอบครัว ใช่ครับ พี่พันธุ์ไม่ได้มาหลายวัน น้องแป๊กสบายดีนะ ไม่หนาวนะกรุงเทพ ปีที่แล้วหนาวกว่านี้ ปีนี้ธรรมดา สบายๆ ออกกำลังมีเพื่อน คุยสักสองสามคนก็ดีเนาะ มีน้องแป๊กคนแล้วไม่รู้ใครจะมาคุย เรียนปีไหนแล้ว แป๊กอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะป่ะ อยู่ประเทศอะไรอ่ะ หรืออยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในเมืองไทย ออกกำลังกายด้วยดื่มกาแฟด้วย กาแฟร้อน กาแฟดำร้อน กินเข้าไปให้มันร้อนข้างในแล้วก็เดิน ไม่ล้ำน้ำหนักไม่ลงสักที100 โลนะ100 กิโลอยู่อย่างเงี้ยมานานแล้วทำไมมันไม่ลงไปหรอ น้ำหนักมันรักเรานะ น้ำหนักมันรักเรามันเลยไม่ไปไหน อยู่กับเราอย่างเงี้ย อยู่ไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีนะ โอ้เยี่ยมเลยเรียนมหาวิทยาลัยขอนแก่น เยี่ยม ยก2 นิ้วกดไลค์2กดเลย เรียนคณะอะไรน้องแป๊ก ต้องเป็นลูกแล้วนะ ลูกพ่อเรียนจบหมดแล้วทำงานแล้ว แป๊กจบปีนี้ก็อยู่ขอนแก่นหางานไม่ยาก เรียกลูกแป๊กได้นะ เรียกน้องเยอะไป เรียนคณะอะไรลูก โอ้ยเกษตรด้วยนะ ลูกสาวพ่อเรียนประมง มหาวิทยาลัยเกษตรเหมือนกัน บางเขน จบมา2 ปีแล้วทำงานเขาก็ทำงานอยู่ที่เกษตร ทำงานอยู่ที่ประมงแถวที่ทำงานที่เรียนเขา ดีลูกเรียนเกษตรกลับไปทำ เกษตรกรรม ถ้ามีที่นะ ทำเกษตรเป็นนะ ไม่ลำบากเลยไม่ต้องไปไหน มีที่สัก2, 4, 5 ไร่ อ๋อน้องแป๊กก็ประมงเหมือนกันเหรอ เรียนทั้งประมงประมงมันมีสาขานะ สาขาเกี่ยวกับเอกประมงเลย ลูกสาวพี่เขาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ สลิง เกี่ยวกับน้ำอะประมงเหมือนกัน เขาแยกสาขาไปเกี่ยวกับดูแลเรื่องน้ำ สวัสดีจ้าลูกแจ็คจ๋า ลูกแจ็ค พักผ่อนเยอะๆนะลูกแจ็คทำงานทำงานเยอะก็ต้องพักผ่อนเยอะนะ ร่างกายจะได้สู้กับงานได้ในวันต่อๆไป เรามีลูกต้องดูแล โอ้ย เจ๊มาแล้วเจ๊คนสวยเธอ สำบายดีนะเธอนะ เธอชอบเผาฉันนะอายุเธอ40เผาคน60ยายยายส้มโอ อีส้มโอ มันไม่เตือน มันไม่เตือนก็โผล่มาได้แล้วเนี่ย เธอไม่ได้กดติดตามฉันแน่เลย มันถึงไม่เตือนเธอไปดูที่เธอติดตามฉันหรือเปล่า วันนี้ต้องการชม แจ็คแป๊กส้ม แจ็คแป๊กส้มไม่ใช่แจ็คแป๊กหัวแจ็คแป๊กส้ม ได้เดินต่อ แล้วมีเด็กคนหนึ่งเข้ามา ดูไลฟ์สดพี่พันธุ์ ชื่ออะไรนะอยู่ศรีสะเกษ สั่งให้เราถอดหมวก ถอดหมวกซิถอดแว่นซิ ชื่ออะไรนะไม่เห็นมาเลยวันนี้ ยังเด็กๆอยู่เลยอายุ13 14โอน มาจักรยานไปสิพี่ วันนี้ปั่นไม่ไหวปวดหัวเข่า แจ็คทานอะไรลูก ชื่นใจ กาแฟดำนี้มัน สดชื่นจริงๆเลยนะดื่มกาแฟดำแล้วก็เดิน เดินเดินเดิน ถ้าสั่งให้กูทำ เด็กเขาจีบกันเด็กเขาจีบกันเนาะ ใช่หรือเปล่า ยืนยันตัวตนจีบกันจริงหรือเปล่า โหดูมืด ไปจ้าลูก พี่ใครจะหลอก เอาไอ้แจ็คไปไหน เขาก็บอกว่าไปตลาดน้องส้มเอ้ยส้มเธอ เธออ่านภาษาไทยออกไม่ส้มเธอเขาบอกว่าเขาไปตลาดเธอ แก้วคำดื่มสุดท้าย แหมแหมแหม ตอนนี้ที่กกตูมฟ้ามืดไหมกทมนี่มืดตื้อเลยนะ พาไปดูฟ้ามืดๆเนี่ย โน่นดูโน่น โอ้โห มาแน่ มืดตื้อตื้อเลย ดูโน่น มืดตึ๊บ เตรียมมาแล้ว ฝนใกล้จะมาแล้ว ใครนับหนุนมีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูก หนุนมี7ลูก ถ้ามันใกล้ มันก็ไม่ใกล้นะ แม่น้ำเจ้าพระยาไปทางนู้น แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ด้านหลังพี่พัน ห่างกันประมาณ 20-30 โล พระประแดงใช่ ท่าน้ำพระประแดง นู่นเลย ไปทางนู้นตรงไปนู่นเลย ไม่ต่ำกว่า30 กิโล ป้อมพระจุล นี่ป้อมพระจุล ไปทางนู้นป้อมพระจุล น่าจะ ประมาณกัน40 โล ปากอ่าว นี่มันมืดนะ คุย ใครจะโสด โสดตลอดชีวิตดีโสดอยู่เป็นอยู่ได้อยู่กับความโสดด้วยความสุข <coughs> เธอต้องอยู่กับความโสดด้วยความสุข เข้าใจป่ะล่ะถ้าเธออยู่กับความโสดด้วยความสุขเธอก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับความโสดอันนั้น เช้ามาตักบาตร สายๆขับมอไซค์ แล่นมอไซค์ไปหาอะไรกิน ปลูกผัก ทำอะไรให้มีเงินใช้วันละสัก100ได้เงินวันละ100ก็อยู่ได้แล้วอดตุม จริงเปล่า บออยากได้ นานมาแล้ว <laughs> โอ้ยแบบนั้น <coughs> แบบนั้นต้องไปบาร์โฮส อายุก็เยอะแล้วรักษาศีลรักษาธรรม ตัดปาล์มพี่พันธุ์ตัดปาล์มเหรอมีต้นปาล์มก็ดี ไปกันหมดแล้ว ชอบพี่พันธุ์พูดถูกใจ ใช่ คนเราถ้ามันรู้มันเป็นโสดก็ต้องหาความสุขใส่ตัว เมื่อไหร่เราอยู่กับความโสดความสุขได้มันก็มีความสบาย มันอยู่กับเราทั้งนั้นจิตใจเราทั้งนั้น สมัยก่อนพี่พันธุ์ก็เป็นคนที่โหขี้วิตกกังวลนะ เดี๋ยวไอ้นั่นคิดแป้งไปเรื่อยคิดก่อนที่มันจะเกิด จนจะประสาทเสีย เดี๋ยวนี้พออายุเยอะแล้วมันรู้สึกประสบการณ์ที่มันสั่งสมมา เราก็มาสอนกับใครรู้จักกับเราเราก็คุยให้ฟัง ถ้าเรา ตัด <coughs> ความทุกข์ง่ายๆ สังคมทุกวันนี้มันต้องหาความสุข พี่มีอ้าว มันไม่เกี่ยวมีครอบครัวไม่มีครอบครัวไม่ใช่ แล้วพวกเราอย่าไปมีข้ออ้างอย่าไปมีข้อแม้นะถ้าเราจะทำให้ตัวเรามีความสุข เราไม่ได้ จะต้องมีแต่ เซ็กอย่างเดียวไม่ใช่ เราหาความสุขด้วยการ ปฏิบัติกิจกรรมต้องเยอะแยะไปหมดให้ร่างกายให้หัวใจเรา มีความสุข ไอ้เรื่องอย่างนั้นนะมันก็โอเค แต่ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆเราก็ต้องสงบ สยบ สงบ สยบ ตอกตอก สงบสยบตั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 บ ขึ้นสวรรค์มันไม่จำเป็นต้องเรื่องแค่นั้น ขึ้นสวรรค์ ชั้น16ตกลงมาร้องโอ้ย เอาไงขึ้นสวรรค์ชั้น16ตกลงมาร้องโอ้ย วันนี้พี่พันมี <coughs> เพื่อนมาจากอินเตอร์เดีย2 คนมาพักที่บ้าน ผอมลงอะไร น้ำหนักก็ยังเท่าเดิม แต่รู้สึกว่ามัน กระชับตัวหน่อย พุง ประกาศขณะนี้ฟ้ามืดปี คาดว่าลมน่าจะมาก่อนฝนณพื้นที่บริเวณเขตทุ่งครุกทม.แบ็ค ส้มเนี่ย เป็นคนดีนะ จิตใจเขาว่าดีนะส้มเนี่ย เสียอย่างเดียว ส้มเนี่ยเขาเสียอย่างเดียว ดีทั้งหมดเสียอย่างเดียว มาได้นะเสียแค่อย่างเดียวนอกนั้นดีหมด เนี่ยพี่พันยืนอยู่นะยืนคุยแล้วก็ ใช้วิธีการขยับ <coughs> อวัยวะร่างกายให้มันได้ ออกกำลังถ้าเราไปเดินเยอะก็ไม่ไหวเดินเดินแล้วไม่ได้คุย เสียอย่างเดียวเอง มันดีหมดอะมันเสียอย่างเดียว อย่างเดียวที่เสีย ลูกหมาไปไหนละลูกหมายังอยู่ไหม พี่บันไม่เลี้ยงหมานะ ถ้าพี่บันเลี้ยงหมาจะ ให้ใส่กล่องส่งไปรษณีย์มา สัก5 ตัว ถ้าเป็นกทมเขาเอาใส่กล่องไปที่จตุจักรนะ ตัวหนึ่ง50 บาท60 บาท100แล้วแต่สีนะแล้วแต่ คนชอบขายได้นะ คนนะหัวหมอนะมันไปจับหมาตามข้างทางลูกหมาออกใหม่ๆมันน่ารักนะ <coughs> ไปตั้งโต๊ะขายจตุจักร10 ตัว1,000แล้วตัวละ100อย่างเดียวที่เขาเสียแหละไม่มีอะไรหรอก แม่ มันก็พูดมาก ต้องเป็นคนพูดเยอะ พูดไปพูดไปพูดไป จริงไหมเธอ แต่จิตใจใช้ได้ใจยกนิ้วให้เลย สำหรับพี่พันมองนะ คนที่ชื่อส้มโอบกตูมเนี่ย ใจนี่ยกนิ้วให้ได้ใจใช้ได้ ดีกว่าคนกกอก อารมณ์ ปากมันพาให้อารมณ์เกิด ถ้าปากเราไม่ ปั๊บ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 นะอารมณ์มันก็จะไม่เป็นไร พยายาม ควบคุม คำพูด อารมณ์มันก็จะดีขึ้น เราก็จะมีความ น่าเคารพมากขึ้น <coughs> พูดไม่คิดนะพูดไม่คิดบางทีมันก็คิดนะ มันคิดแล้วมันยังพูดไป ตึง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 แอร์บ้านพี่พันธุ์น้ำรั่วยังไม่มีช่างมาซ่อมเลย ไม่ต้องมาใช้ชีวิต ส้มดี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  แต่พี่พันธุ์จะต้องไป ดูแลตรงประตูบ้านนะเพราะว่าฝนมาแล้ว มืดมาเรื่อยๆมัด มีความสุขโชคดีทุกคน 26 นาทีแห่งความรื่นเริง เดี๋ยวพบกันใหม่ ติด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